สวัสดีครับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะครับวันนี้รายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับคุณครูก็แนะนำเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของวัตถุหรือวัสดุนั่นเองนะครับให้นักเรียนเรียนรู้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับมาดูกันก่อนอื่นที่เราจะไปเรียนรู้นะครับเรามาร้องเพลงเพื่อเพิ่มความสนุกสนานเพลิดเพลินแล้วให้นักเรียนจำไว้ว่าในบทเพลงนี้จะเป็นบทเพลงชื่อว่านักวิทยาศาสตร์นักเรียนสามารถจำชื่อนักวิทยาศาสตร์และสามารถบอกได้ว่านักวิทยาศาสตร์คนใดที่คิดค้นสิ่งประดิษฐ์ต่างๆให้แก่เราใช้ในทุกๆวันนี้นะครับไปฟังและก็ร้องเพลงพร้อมกับคุณครูครับ นักประดิษฐ์คิดค้นให้ทุกคนได้รับความสบาย จากของเครื่องมือเครื่องใช้ จากของเครื่องมือเครื่องใช้พัฒนามากมายสะดวกเจริญเรามารู้จักคนช่างคิด เป็นนักวิทยาน่าสรรเสริญมีชื่อเสียงยิ่งใหญ่เหลือเกิน มีชื่อเสียงยิ่งใหญ่เหลือเกินอยากจะเชิญจำให้ขึ้นใจ เจมวัดเครื่องจากไอน้ำกาลิเลโอทำกล้องส่องทางไกล สองคนพี่น้องตระกูลไร ทำของใหญ่ผลิตเครื่องบิน ตั้งตางานเป็นสายล่อฟ้า เก่งนักหนาเบนจามินแควนกลินลุยปาสเตอร์ผลิตวัคซีนป้องกันสิ้นพิษสุนัขบ้า โทมัสอันวาเอดิสันสร้างความสว่างพรันจากหลอดไฟฟ้าอเล็กซานเดอร์เกแฮมเบอร์นา สร้างโทรศัพท์มาให้ติดต่อถึงกัน ยังมีอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ผลิตระเบิดไว้ปรมาณูนั้น ไอแซคนิวตันตั้งกฎรูดพลันให้ได้รู้กันแรงดึงดูดของโลก เจมวัดเครื่องจากไอน้ำกาลิเลโอทำกล้องส่องทางไกล สองคนพี่น้องตระกูลไร ทำของใหญ่ผลิตเครื่องบิน ตั้งตางานเป็นสายล่อฟ้า เก่งนักหนาเบนจามินแฟนกรินลุยปาสเตอร์ผลิตวัคซีนป้องกันสิ้นพิษสุนัขบ้า โทมัสอันวาเอดิสันสร้างความสว่างพลันจากหลอดไฟฟ้าอเล็กซานเดอร์เกรแฮมเบอร์นะ สร้างโทรศัพท์มาให้ติดต่อถึงกัน ยังมีอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ผลิตระเบิดไว้ปรมาณูนั้น ไอแซคนิวตันตั้งกฎรูดพลันให้ได้รู้กันแรงดึงดูดของโลก เห็นไหมครับนักเรียนเพลงที่คุณครูให้นักเรียนได้ร้องกันได้ฟังคุณครูร้องไปเนี่ยเป็นเพลงที่เกี่ยวนักวิทยาศาสตร์ทั้งหมดเลยนะคะทีนี้เราไปเข้าเนื้อหาที่เราจะเรียนรู้กันนะครับการให้ความร้อนแก่วัสดุหรือวัตถุนะครับมา ก็คือการทำให้วัสดุมีอุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นหรือการทำให้วัสดุร้อนขึ้นซึ่งสามารถทำได้หลายวิธีเช่นการนำไปเผาการนำไปแช่ในน้ำร้อนนะคะแล้วก็การอบด้วยความร้อนการนำไปตากแสงแดดนะครับจากภาพที่นักเรียนเห็นมันมีอยู่ในเนื้อหาบทเรียนหน้าที่69นะครับสามารถเรียนรู้แบบรู้พร้อมๆกันได้เลยนะครับการเผากระดาษก็จะทำให้กระดาษเนี่ยมีสีมีรูปร่าง และมีกลิ่นที่เปลี่ยนไปการทำปลา ตากแห้งนะครับก็จะทำให้เนื้อปลาแห้งและมีสีที่เปลี่ยนไปนะครับการทำไข่ดาวทำให้ไข่มีสีรูปร่างและกลิ่นที่เปลี่ยนไปนะครับต่อมา เรามาพูดถึงการทำให้วัสดุหรือวัตถุนั้นเย็นลงนะครับก็คือการทำให้วัสดุมีอุณหภูมิ ที่ลดลงหรือทำให้วัสดุเย็นลงซึ่งสามารถทำได้หลายๆวิธีนะครับเช่นวางวัสดุที่ร้อนไว้ในอุณหภูมิห้องปกติการแช่ใน ถังน้ำแข็งหรือตู้เย็นการแช่แข็งในช่องแช่แข็งของตู้เย็นนะครับนั่นคือเป็นสิ่งที่ทำให้วัสดุนั้น เย็นตัวลงได้นะครับก็อย่างเช่นนักเรียนนำน้ำเนี่ยเอาไปใส่ไว้ในช่องฟิตช่องแข็งก็จะทำให้น้ำเหลวๆเนี่ยกลายเป็นน้ำแข็งได้ต่อมาตั้งโลหะที่ถูกหลอมเหลวทิ้งไว้ก็จะทำให้เมื่อโลหะหลอมเหลวเมื่อตั้งไว้ที่อุณหภูมิปกติก็สามารถทำให้ โลหะนั้นเย็นตัวและก็แข็งตัวได้อีกครั้งหนึ่งต่อมานำช็อกโกแลตที่หลอมเหลวแล้วไปแช่ในช่องแช่แข็งก็จะทำให้ช็อกโกแลตกลับมาแข็งตัวได้นะครับ ทีนี้มีคำถามการคิดนะครับให้นักเรียนคิดว่าการนำเนื้อไก่ไปปิ้งบนเตาไฟเป็นการให้ความร้อนหรือทำให้เย็นลง แล้วส่งผลทำให้เนื้อไก่เกิดการเปลี่ยนแปลงได้อย่างไรให้นักเรียนคิดครับ นักเรียนคิดได้หรือยังคุณครูว่านักเรียนคิดได้แล้วลองมาดูคำตอบกันก็คือ เมื่อเรานำเนื้อไก่ไปวางไว้ บนเตาไฟก็เราทำให้วัตถุนั้นร้อนนะครับทีนี้จะส่งผลยังไงจะส่งผลให้เนื้อไก่มีสีที่เปลี่ยนแปลงไปและมีกลิ่นนะครับ ทีนี้ ข้อสอบเน้นการคิด วัตถุในข้อใดเมื่อนำไปวาง กลางแดดที่ร้อนจัดเป็นเวลา1ชั่วโมงจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนักเรียนคิดว่าอะไร 1 เทียนไข 2 โลหะแก้ว 3 หุ่นยนต์ 4 หนังสือเรียนครับ ข้อนี้ตอบว่าเทียนไขนะคะเมื่อเราไปวางแล้วเทียนไขจะเปลี่ยนแปลงรูปร่าง หลอมเหลวนะครับไปได้นะครับต่อมา ประโยชน์จากการเปลี่ยนแปลงของวัตถุนะครับ เขาบอกว่าประโยชน์ก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงของวัตถุเช่นนำดินเหนียวมาปั้นเป็นเครื่องปั้นดินเผาแล้วนำไปเผาจะทำให้เนื้อดินแห้งและ แข็งขึ้นนะครับต่อมา อันตรายนะครับที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลง เช่นหากนำกล่องโฟมมาใส่ในอาหารที่ร้อนจัดจะทำให้สารเคมีที่อยู่ในกล่องโฟมเจือปนในอาหารได้ ซึ่งสารเคมีจากกล่องโฟมจัดเป็นสารก่อมะเร็งนะครับเรียนจำไว้เลยเราอย่าใส่อาหารร้อนๆในกล่องโฟมหรือมิฉะนั้นให้หลีกเลี่ยงการใช้กล่องโฟมได้เลยนะครับต่อมา สารเคมีที่อยู่ในกล่องโฟมได้แก่สารสไตรีนและก็สารเบนซีนนะครับซึ่งสารสไตรีนที่เกิดขึ้นจะมีผลต่อร่างกายคือทำให้ ทำลายระบบ ฮอร์โมนในร่างกายมีผลต่อระบบประสาทเม็ดเลือดแดงตับและไตเมื่อถูกผิวหนังเข้าตาหรือสูดดมเข้าไปจะทำให้เยื่อ เมื่อเกิดการระคายเคือง มีอาการไอหายใจลำบากปวดศีรษะและ ง่วงซึมนะครับส่วนสารเบนซีนจัดเป็นสารก่อมะเร็งสารเหล่านี้เกิดจากน้ำมันจากอาหารขณะที่มีความร้อนอยู่ใน กล่องโฟมนั่นไปทำปฏิกิริยากับกล่องโฟมจึงทำให้เกิดเป็นสารอันตรายเจือปนมากับอาหารนะครับทีนี้มาดูเนื้อหาคุณครูจะสรุปนะครับการประกอบวัสดุและการเปลี่ยนแปลงของวัตถุนะครับ ก็คือการประกอบวัตถุชิ้นใหม่จากชิ้นส่วนย่อยนะครับ ก็คือเราเอาวัตถุ ที่เราได้มาสามารถนำไปทำเป็นวัสดุหรือวัตถุอย่างอื่นได้ต่อมาการเปลี่ยนแปลงทางด้านวัสดุก็เหมือนกันก็คือทำให้ร้อนหรือทำให้เย็นเราก็จะได้ สิ่งใหม่ขึ้นมานะครับ ทีนี้ กิจกรรมที่คุณครูอยากให้นักเรียนทำนะครับก่อนที่จะหมดคลิปวิดีโอนี้ก็คือให้นักเรียนไปดูหนังสือหน้าที่ 74 นะครับก็คือดูภาพแล้วบอกว่าวัตถุในภาพประกอบจากชิ้นส่วนย่อยอะไรบ้าง ข้อที่2นะครับดูภาพแล้วบอกว่า เป็นผลที่เกิดจากการทำให้วัตถุร้อนขึ้นหรือการทำให้วัตถุเย็นลงพร้อมบอกว่าวัสดุมีการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างไรนะครับในการรับชมรับฟังคลิปนี้คุณครูว่านักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่3ทุกคนได้รับความรู้นะครับ อย่างแน่นอนและก็สามารถทำกิจกรรมฝึกทักษะได้อย่างถูกต้องนะครับ วันนี้คุณครูก็ ขอ เรียนรู้กับนักเรียนนะคะนักเรียนเรียนรู้แล้วก็ขอให้เรียนทุกคนเนี่ยทำกิจกรรมนะครับได้อย่างมีความสุขวันนี้คุณครูก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ